ก็แสดงว่า ในการที่พวกเราเข้ามาในวัดนาป่าพงเนี่ย เหตุด้วยแห่งกุศลมูล
อ่า
แน่ๆ เพราะว่าถ้าว่า
คือถ้าเรามองถ้าเรามองการรู้คำพระศาสดาเนี่ยเป็นกุศล
เป็นกุศล
นั่นก็คือต้องใช่ ต้องมีมีสิ่งผลักดันให้เราเนี่ย ฟังแล้วเข้าใจ
ใช่
เพราะเราลากไปถึงสัตว์ที่ฟังแล้วไม่เข้าใจเลยก็คือเดรัจฉาน ต่ำกว่ามนุษย์เนี่ยฟังยังไงก็ไม่เข้าใจ นะ หรือบุคคลผู้มีคุณสมบัติ ห้าอย่าง สี่ห้านัยยะที่พระองค์ตรัสไว้ว่า แม้ฟังธรรมอยู่ก็ไม่อาจเข้าสู่
สมถะนิยาม
สมตนิยามระบบแห่งความถูกต้องได้ นะ เพราะว่า สนใจแต่ คำพูดสนใจแต่ผู้พูดสนใจแต่ตนเองนะ มีจิตลบหลู่แข่งดีฟังธรรม สำคัญตนว่ารู้ในสิ่งที่ไม่รู้ นะ มีจิตมุ่งร้ายแข็งกระด้าง นะ คอยจ้องจับผิด ในผู้แสดงธรรมด้วยจิตมุ่งร้ายแข็งกระด้าง ต่างๆเหล่านี้ นะเป็นเหตุให้แม้นั่งฟังธรรมอยู่ก็ไม่อาจ เข้าสู่ สมตนิยามระบบแห่งความถูกต้องในกุศลธรรมทั้งหลายได้ เพราะว่าในจิตขณะนั้นมีแต่อกุศลพอกพูน อันนี้ก็ก็เป็นเป็นเหตุปัจจัยที่แบบว่าปิดกั้น นะ ว่าฟังแล้วไม่ได้ ก็แสดงว่ามีผู้ฟังแล้วได้ ซึ่งผู้ฟังแล้วได้ ก็ไล่ไปตั้งแต่ว่าได้สดับสดับแล้วคล่องปากแล้วขึ้นใจ นะ
ใช่ตลอด
แล้วก็บวกกับทำสมาธิได้
ครับ
ไล่ไปจนถึง ตรัสรู้ธรรมเลยในอาสนะที่นั่งฟังธรรม ไปจนถึงต้องไปนั่งสมาธิไปเดินจงกรม ได้บรรลุธรรมช่วงกึ่งอายุไข ช่วงใกล้สิ้นอายุไข ในการแห่งมรณะ ในช่วงมรณะ กับการบรรลุไม่ก่อนไม่หลังกว่ากัน แล้วก็เลยไปหลังกายสัพเพทากายแตกทำลาย เป็นอันตราปริพายี อุปหัจจะ
สังขาร
อสังขาระสสังขาระอุทังโสโตเห็นไหม นี่คือน้ำหนักหมดเลยความยิ่งหย่อนแห่งอินทรีย์หมดเลยเห็นนะ จากฟังไม่รู้เรื่องฟังไม่ได้ แล้วก็ได้